ครับสวัสดีครับมาดู รถดัมเปอร์ วันนี้ Tractor Backhoe จะพามาดูรถดัมเปอร์นะครับ สองเพลา สี่ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมาดูมิติของตัวรถก่อนนะครับ กระบะกว้างคูณยาว ก็ประมาณ กว้างหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะฮะ นี่นะฮะ กว้างหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับยาวหนึ่งร้อยสามสิบห้า ลึกแปดสิบเซนนะ นี่นะฮะยาวทั้งคันก็ประมาณนี้นะครับ มาดูเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบ ของมิตซูนะฮะ เอาลองสตาร์ทเครื่องดูหน่อย นี่นะครับยกดำตัวนี้ยกดำนะครับ สี่เกียร์นะ สี่เกียร์เดินหน้า ได้นะครับลองดับเครื่อง รีวิวให้ลูกค้าดูนะครับเบื้องต้น แกนกระบอกไฮดรอลิกสวย นี่ระบบเลี้ยวระบบเบรกโอเค ช่วงล่างนะครับ สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี ยางก็ยังโอเคนะครับ นี่นะฮะ พยายามรีวิวให้ดูทุกจุดนะครับท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า อ่ะลองสตาร์ทดูอีกที แล้วลอง test ระบบเลย ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ไม่มีมา เอาเลยขึ้นเลย โชว์ระบบ อ่าแกนกระบอกไฮดรอลิกสวยๆนะครับ ไม่รวมแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่นี้เรา ลอง test ระบบให้ลูกค้าดูเท่านั้นเอง นะ เอา dump ลงเลย อ่าโอเค อ่าสี่เกียร์เดินหน้านะครับ ถอยหลัง ถอยหลังหนึ่งเกียร์ ถอยไปถอยไป นะครับ หนึ่ง เอา วิ่งสองเลยเหรอ วิ่งเร็ว เอาเกียร์หนึ่งเวลาออกตัว นี่นี่นี่เวลาเกียร์หนึ่งนะ ตบให้สุดนี่เกียร์หนึ่งนี่เกียร์หนึ่งนี่ นี่นะตบให้สุดแล้วดึงลงไป อ่าถอยมา อ่ายก ยกดำยกดำ นี่นะครับโอเคนะครับ ลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้นะครับที่ Tractor Backhoe โอเคนะครับ